วันนี้ก็มาพบกับหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้หมอก็จะมาทำนาย ดวงความรัก 3 เดือน เมษาพฤษภามิถุนา2566 ให้กับท่านที่เกิดราศีเมถุนนะครับคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนาถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าดวงความรักของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับในช่วง 3 เดือนนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาอธิษฐานพร้อมกันก่อนนะครับ ท่านที่เกิดราศีเมถุนคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับขอให้ไพ่ช่วยทำนายดวงความรักของท่าน ที่เกิดราศีเมถุนระหว่างเดือนเมษาพฤษภามิถุนา 2566 เป็นเวลา 3 เดือนนะครับถ้าดวงความรักของท่านดีขอให้ไพ่ออกมาดีนะครับ หมอขอเป็นตัวแทนของท่านที่เกิดราศีเมถุนนะครับในการ หยิบไพ่ขึ้นมา 10 ใบนะครับ ใบที่1นะครับ ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ใบที่6ใบที่7ใบที่8ใบที่9ใบที่10เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าท่านที่เกิดราศีเมถุนนี้ดวงความรักของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับใบแรกนะครับท่านได้ไพ่7ไม้เท้านะครับไพ่7ไม้เท้าเป็นไพ่แห่งการต่อสู้การแข่งขันนะครับแต่ท่านต่อสู้และท่านได้เปรียบนะครับ ท่านจะสามารถเอาชนะ ได้นะครับ ไพ่ใบที่2ใบที่มามีอิทธิพลต่อท่านนะครับก็คือไพ่ Queen of Cup นะครับ Queen of Cup เป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงเท้าหลังนะครับเป็นผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะครับเป็นคนที่คอยดูแลครอบครัวนะครับเป็นคนที่มีความสุขกับการทำงานอยู่ที่บ้านนะครับเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะครับ ใครได้ก็จะโชคดีนะครับได้ศรีภรรยา ไพ่ใบ ที่3นะครับท่านได้ไพ่ The World นะครับไพ่ The World นี่เป็นไพ่ที่ว่า ถ้านับถึงว่า ชุด Major Arcana เนี่ยมี 22 ใบนะครับ The World ก็เป็นใบสุดท้ายนะครับคือใบที่ 21 นะครับเริ่มจากใบที่0นะครับคือ The Fool ไพ่ The World เนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าท่านผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ชีวิตจนท่านสามารถเข้าใจชีวิตได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The World เนี่ยไพ่แห่งความสุขนะครับไพ่แห่งการ เดินทางนะครับเดินทางไปต่างประเทศไปตั้งรกรากอยู่ในต่างประเทศได้เลยนะครับยุโรปอเมริกาได้เลยไปได้ไกลนะครับแล้วก็เป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะครับความรัก ถ้าท่านใดมีความรักก็ไม่จำเป็นต้องแต่งงานก็อยู่กันได้นะครับอยู่กันยืดยาวนะครับเป็นไพ่ความรักที่ดีใบหนึ่งนะครับ ไพ่ใบที่ 4 ได้ไพ่หมายเลข3นะครับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะกำลังมอง ที่จะขยับขยายนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับกิจการธุรกิจนะครับ ไพ่ Queen of Pentacles นะครับไพ่ราชินีเหรียญไพ่ราชินีเหรียญนี่เป็นไพ่ของผู้หญิงเก่งผู้หญิงที่มีความสามารถนะครับโดยเฉพาะทางด้านธุรกิจนะครับ ผู้หญิงที่ได้ Queen of Pentacles เนี่ยหรือราชินีเหรียญเนี่ยท่านจะเป็นคนที่คำนึงถึงหน้าตาเป็นอย่างมากเลยนะครับ ดูจากการแต่งกายดูจากสภาพแวดล้อมนะครับ ท่านจะ ประดับตกแต่ง บ้านอย่างสวยงามนะครับแล้วก็ของใช้เสื้อผ้าหน้าผมท่านจะดูแลเป็นอย่างดีของใช้ของท่านก็เป็นของแบรนด์เนมนะครับก็คือไฮโซของจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมาจีบราชินีเหรียญก็ต้อง รวยนะครับไม่นั้นราชินีเหรียญก็จะไม่มองนะครับท่านให้ความสำคัญกับเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจ ไม่ยอมกัดก้อนเกลือกินเด็ดขาดนะครับ ไพ่ใบที่ 6 เป็นไพ่6ดาบนะครับผู้ชายกำลังพายเรือนะครับ ไปตามแม่น้ำนะครับฝั่งหนึ่งน้ำนิ่งฝั่งหนึ่งน้ำเป็นคลื่นนะครับคือ ไพ่ใบนี้สื่อถึงการเวลาเยียวยาปัญหาทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเผชิญปัญหาอะไรก็ให้การเวลาเป็นตัวเยียวยาปัญหานะครับ อาจจะไปเที่ยวพักผ่อนริมน้ำริมทะเลนะครับไพ่ใบที่ 7 ไพ่ตำแหน่งปัญหาอุปสรรคท่านได้ Page of Wands นะครับไพ่เด็กถือดาบนะครับและเด็กถือไม้เท้าเป็นไพ่ของการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะครับเป็นการมองถึง อนาคตว่าจะทำอย่างไรนะครับในเรื่องของหน้าที่การอ่านการเรียนนะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ย เป็นไพ่ที่สื่อถึงการเดินทางก็ได้นะครับเป็นเดินทาง กับประเทศใกล้ๆประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ เป็นการนอกจากเป็นการริเริ่มงานใหม่ๆแล้วก็ยังสื่อถึงการเดินทางได้ด้วยนะครับเดินทาง ไพ่หมายเลข8นะครับท่านได้ไพ่ อัศวินดาบนะครับ Knight of Swords นะครับไพ่อัศวินดาบนี่เป็นไพ่ของการจู่โจมที่รวดเร็วนะครับไพ่พุ่งเข้าใส่ปัญหาอุปสรรคนะครับเป็นไพ่ที่พร้อมที่จะเผชิญกับปัญหานะครับแต่ไพ่ใบนี้มีเซนส์ของความเร็วนะครับ บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับท่านต้อง พยายามที่จะ ฉกฉวยโอกาสเอาไว้ให้ได้นะครับ ขับรถก็เร็วนะครับ เดินทางอะไรก็เร็วๆนะครับ ไพ่ใบที่ 9 ท่านได้ Ace of Swords นะครับไพ่หนึ่งดาบไพ่หนึ่งดาบเป็นไพ่ที่ สื่อถึงความสำเร็จนะครับแต่ว่าท่านจะต้องลง ใช้ ความพยายามค่อนข้างมากนะครับไพ่ใบนี้ทำมาหากินในต่างประเทศได้จะโดดเด่นนะครับไพ่ที่ต้องมุ่งมั่นทุ่มเทนะครับริเริ่มการงานใหม่ๆและท่านก็ต้องลงแรงเองเป็นส่วนใหญ่นะครับและท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จที่มาจากน้ำพักน้ำแรงนะครับ ไพ่ท่านที่เกิดราศีเมถุนนะครับไพ่ใบสรุปใบสุดท้ายท่านได้ไพ่เดทนะครับไพ่ของการจบความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะครับ เป็นไพ่ของ Transformation นะครับเป็นไพ่ของการเปลี่ยนผ่านนะครับจากสถานะหนึ่งเป็นอีกสถานะหนึ่งนะครับ ก็เป็นไพ่ออกมาในเซนส์ที่ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับแต่ว่าในความเปลี่ยนผ่านมันก็จะดีตรงที่ว่ามันก็จะได้จบ ไอ้ความสัมพันธ์เดิมๆที่มันไปต่อไม่ได้จะได้เริ่มต้นใหม่นะครับ ถ้าดูจากไพ่ทั้ง10ใบแล้วนะครับสำหรับคนโสดเนี่ย ก็อาจจะต้อง อาจจะได้แฟนเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะครับอาจจะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับอาจจะได้เจอความสัมพันธ์ ที่เป็น ชาวต่างถิ่นต่างแดนนะครับ แล้วก็ เดือนนี้ท่านจะรักบ้านรักครอบครัวเป็นพิเศษนะครับ บางท่านก็ ชอบที่จะทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ แต่พอดีเดือนนี้เนี่ย ไอ้3เดือนนี้เนี่ยมันขึ้นทั้งไพ่ Queen of Pentacles แล้วก็ไพ่ Queen of Cup นะครับ ผู้หญิงในภาพทั้งสองคนเนี่ยมีความแตกต่างกันมากนะครับคนหนึ่งเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะครับคนหนึ่งเป็น นักธุรกิจนะครับชอบทำงานทำมาหากินนะครับ ชอบทำเงินนะครับหาเงินชอบแต่ง ตัวชอบของแบรนด์เนมนะครับแต่อีกภาพหนึ่งที่เป็น Queen of Cup นี่เป็นแม่บ้านแม่เรือนไม่ชอบไปแข่งขันกับใครไม่ชอบไป นอกบ้านนะครับ ก็ สำหรับหลายๆท่านก็อาจจะได้ความรักจาก ผู้หญิงในสองลักษณะนี้นะครับหรือว่าผู้ชายก็อาจจะได้ ผู้หญิงก็อาจจะได้ผู้ชายในสองลักษณะนี้นะครับผู้ชายก็อาจจะได้ผู้หญิงในสองลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ท่านอาจจะได้เจอกับ คนที่ถูกชะตานะครับแล้วก็อาจจะ อยู่กินกันโดยไม่ต้องแต่งงานได้เลยนะครับเป็นคู่กันนะครับอาจจะ ไปเจอกันแถวริมน้ำนะครับหรือเจอจากการเดินทางนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเจอจากการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนนะครับอาจจะเจอจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ บางท่านนะครับ การทำงานการแข่งขันอาจจะทำให้เจอคู่ครองคนรักได้นะครับแต่ว่า ภาพของการพุ่งจะกระโจนใส่ปัญหาก็ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าประสบปัญหาอะไรก็ให้พุ่งเข้าใส่เลยนะครับ ให้เผชิญปัญหาเมื่อเรามุ่งมั่นทุ่มเทนะครับเดี๋ยวเราก็จะชนะนะครับเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับ3 เดือนนะครับ3 เดือน เมษาพฤษภามิถุนายนนะครับลองสังเกตดูว่า เราอยู่ในสถานะไหนนะครับ หลายๆท่านเนี่ย ไพ่สรุปขึ้นเดทนะครับแสดงว่า ความสัมพันธ์ บางท่านเนี่ยมันจบนะครับมันจบลงมันอาจจะต้องเลิกลา หย่าร้างได้หรือไม่ก็เปลี่ยนผ่านไปเลยนะครับ บางท่านนะครับ transformation เปลี่ยนสถานะจากคู่ครองคนรักเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วท่านก็จะมีอิสระนะครับเมื่อท่านตัดสินใจเด็ดขาดได้แล้วนะครับ ไพ่ใบนี้ก็ไพ่ชุดนี้ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีมังกรราศีเมถุนนะครับ ความรักค่อนข้างดีนะครับ The World นะครับไพ่ใบนี้ความรักโดดเด่นนะครับใบนี้ก็ความรักที่ดีนะครับ ความรักได้แม่บ้านแม่ศรีเรือนได้ แฟนคนสวยเป็นนักธุรกิจนะครับเป็นสาวไฮโซนะครับ ก็ คู่ครองก็นำมาซึ่งความสำเร็จนะครับคู่ครองก็อาจจะ ขยันทำมาหากินนะครับ นำมาซึ่ง หน้าที่การงานที่มั่นคงนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะริเริ่ม งานใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับคนที่ เป็นโสดก็ประมาณนี้นะครับก็อาจจะได้พบรักใน3 เดือนนี้นะครับ แล้วก็ได้อยู่กินกันด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับบางท่านก็โชคดีหน่อยได้แม่ศรีเรือนนะครับบางท่านก็อาจจะได้ แฟนที่คอยสนับสนุนฐานะนะครับ Queen of Pentacles นะครับ หรือบางท่านก็ เลือกที่จะไปพักผ่อนต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ยึด The World เป็นหลักนะครับเพราะว่าไพ่ The World ไพ่ Death นะครับเป็นไพ่การเดินทางทั้งนั้นนะครับ หลายๆท่านน่าจะมีการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนนะครับเพื่อไปแสวงหาความรักหรือแสวงหา โชคชะตาของตัวเองนะครับ ก็สำหรับคนมีคู่แล้วก็ต้องระวังนะครับเดทขึ้นนี่ก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับอาจจะมีความ ผิดหวังความล้มเหลวความไปต่อไม่ได้โผล่ขึ้นมานะครับ แต่ไงก็ฝากด้วยนะครับช่องหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับ หมอจะพยายามทำคลิปออกมาให้เยอะๆที่สุดนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าหมอ ต้องทำงานประจำในตอนกลางวันอาจจะมีเวลาที่จะมาทำคลิปได้น้อยในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์จะพยายามทำให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้มี ข้อ มีคลิปดูนะครับเผื่อจะได้เป็นไอเดียเป็น guideline นะครับที่จะเสนอแนะให้กับท่านได้บ้างนะครับไม่มากก็น้อย สำหรับท่านที่กำลังเผชิญปัญหาอุปสรรคอยู่นะครับก็ เดี๋ยวหมอจะพยายามทำออกมาเยอะๆนะครับ บางท่านตรงบางท่านอาจจะไม่ตรงนะครับเพราะว่าเราดูภาพรวมทั้ง1ราศีอย่างราศีเมถุนนี่ก็คนที่เกิดตั้งแต่ 14 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมประมาณ 30 วันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านก็อาจจะตรงบางท่านตรงมากตรงน้อยนะครับหรือบางท่านก็ตรงแค่ 60-70% นะครับหรือบางท่านอาจจะไม่ตรงก็ลองดูนะครับฟังไว้เพื่อเป็น ประสบการณ์นะครับเดี๋ยวพอไปเจอท่านที่เขาดูวันอื่นเนี่ย ที่จริง ไพ่ชุดนี้มันจะแค่3เดือนนะครับเดี๋ยวหมอจะพยายามทำ ออกมา ให้ขยายออกไปเรื่อยๆนะครับเท่าที่เวลามีนะครับ สุดท้ายก็ฝากช่องนะครับหมอเสรี ยิปซีพยากรณ์นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ